ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ต่างกรรมต่างวาระของบักแมวกับทิดแย้ม ปัญหาคนขี้โกงคนชั่ว ซึ่งถือว่าปัญหาของสังคมนั้น ทำอย่างไรก็ไม่หมดไปจากโลกเสียที เมื่อมีบักแมวได้ก็ต้องมีทิดแย้มได้เช่นเดียวกัน เพราะกิเลสตัณหาเป็นของที่ติดมากับสันดานเดิมของคน กว่าจะเป็นผู้เป็นคนหรือเป็นมนุษย์ได้ก็ต้องฝึกและขัดเกลาจิตวิญญาณของตน ซึ่งจะสำเร็จเป็นมรรคเป็นผลได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและศรัทธาของบุคคลผู้นั้น ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุตโต เจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวันเคยเทศนาไว้ ท่านว่ากิเลสใหญ่ชุดสำคัญที่บงการบทบาทของคนตามหลักพุทธศาสนานั้น อยู่ในกลุ่มที่มีจำนวนสามคือตัณหามานะและทิฏฐิ ท่านเทศนาเป็นข้อคิดเอาไว้ว่า ในพระพุทธศาสนานี้เรามักจัดอะไรอะไรเป็นชุดๆกิเลสอีกชุดหนึ่งก็คือรากเหง้าของอกุศล หรือรากเหง้าของความชั่ว ซึ่งมีสามเหมือนกันคือโลภะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลง เรียกว่าเป็นอกุศลมูล เรามักมองกันแต่กิเลสชุดรากเหง้านี้ไม่ค่อยมองไปถึงกิเลสชุดที่เป็นตัวกำกับบทบาทของคน ซึ่งก็มีสามเหมือนกัน กิเลสตัวกำกับบทบาทของคนชุดที่ว่าก็คือตัณหามานะและทิฏฐิ แปลความได้ว่า ตัณหาคือความอยากความเห็นแก่ตัวความอยากจะได้อยากจะเอาเพื่อตัว ความมานะคือความต้องการให้ตัวเด่นอยากยิ่งใหญ่ความสำคัญตนหรือถือตนสำคัญ และทิฏฐิคือความถือรั้นในความเห็นของตนยึดติดในความเห็นเอาความเห็นเป็นความจริง อย่างไรก็ดี กิเลสใหญ่ทั้งสามตัวนี้ไปดูเอาเถอะ มีอยู่ครบบริบูรณ์ทั้งบักแมวและทิดแย้มที่กำลังเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่ในเวลานี้ ทิดแย้ม ซึ่งสื่อให้ความสำคัญมากกว่าข่าวบักแมว จนกลายเป็นข่าวครึกโครมรายวันให้สื่อละเลงขายกันได้ในเวลานี้นั้นถือว่าเป็นบาปหนักกว่าบักแมว เพราะสิ่งที่ทิดแย้มผู้มีระดับเป็นถึงสมภาร ประพฤติปฏิบัติในระหว่างที่ตนเป็นนักบวชนุ่งเหลืองห่มเหลือง ได้ละเมิดพระวินัยหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เป็นข้อกำหนดเพื่อจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่คณะสงฆ์ ส่วนบักแมวไม่ใช่นักบวช เป็นปุถุชนที่ยังมีกิเลสหนา และมีแค่ศีลห้าคอยกำกับ ซึ่งละเมิดศีลห้าไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าละเมิดกฎหมายบ้านเมืองเมื่อใด ไม่ว่าจะละเมิดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือประมวลกฎหมายอาญา หากถูกจับได้ไล่ทัน สุดท้ายก็คือต้องติดคุก แต่จะอะไรก็ตามที ในหลักพระพุทธศาสนานั้น ใครที่ก่อบาปก่อกรรมไว้ เคราะห์กรรมจะตกแก่ตัวผู้นั้นเอง อย่างเช่นนักบวชที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ หากไปทำอาบัติปราชิก ผ้าเหลืองที่เป็นเครื่องนุ่งห่ม เช่นจีวรสบง อังสะรวมทั้งรัดประคต ก็มิได้แปดเปื้อนไปด้วย หรือแม้แต่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หาได้เสื่อมลงแต่อย่างใดไม่ กรณีของทิดแย้มจึงตกอยู่แค่ตัวของทิดแย้มเอง งานนี้จึงทั้งถูกจับสึกและถูกจับดำเนินคดีอาญา ซึ่งถูกจับสึกถือว่าเป็นโทษสูงสุดของพระภิกษุสงฆ์ เนื่องจากทิดแย้มแกล่วงละเมิดสิกขาบทอันเป็นอาบัติปราชิกที่มีอยู่สี่ข้อ คือ ห้ามเสพเมถุน ห้ามถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน ห้ามจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิต คือฆ่าคน และห้ามอวดอุตริมนุสธรรม หรือห้ามอวดรู้อวดเก่ง ทำนองว่าเรารู้อย่างนี้เราเห็นอย่างนี้ ประเภทเข้าใจผิดหลงตนเองว่าเป็นพระศาสดา อดีตพระธรรมวชิรานุวัตรหรือนายแย้มอินกรุงเก่า อายุกำลังจะครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเดือนหน้า ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม อีกทั้งยังเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม เป็นรองแม่กองธรรมสนามหลวง และเป็นอดีตเจ้าคณะภาค สิบสี่ ต้องถูกจับสึกเนื่องจากอาบัติปราชิกสองข้อ เพราะนอกจากจะเบียดบังเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตนแล้ว ก็ยังเสพเมถุนกับนางสาวอรัญญวรรณ วังทพันธ์ หรือศรีกาเกน อายุ ยี่สิบแปด ปี โบรกเกอร์เว็บพนันออนไลน์ที่สื่อรายงานว่าแทะโลมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยอีกหนึ่งข้อ ส่วนคดีอาญาที่ทำให้คอตกต้องเดินเข้าคุกตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนั้น ทิดแย้มแกมีความผิดฐานกระทำการทุจริต ยักยอกเงินจากบัญชีธนาคารของวัด โอนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัว เพื่อนำไปเล่นพนันออนไลน์ ที่มีเส้นเงินมากกว่า สามร้อย ล้านบาท ขณะที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ทั้งนี้ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าพนักงานสอบสวน ตั้งข้อหาทิดแย้มในฐานะผู้ต้องหาที่หนึ่งว่า เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดหาหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของบุคคลอื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย เป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่ง หรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และสีกาเกณฑ์สีกาคนสนิทต้องตกเป็นผู้ต้องหาคนที่สองในคดีเดียวกัน ฐานเป็นผู้สนับสนุนทิดแย้มกระทำความผิด โดยพบว่ายอดเงินที่ถูกเบียดบังจากคดีที่เกิดขึ้นรวมแล้วมีจำนวนกว่า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท คดียักยอกเงินวัดนี้นอกจากทิดแย้มและสีกาเกณฑ์แล้ว ก็ยังมีนายเอกพจน์ภูคังวัย ยี่สิบห้า ปี หรืออดีตมหาเอกพจน์ ซึ่งเป็นอดีตพระลูกวัดที่เป็นพระคนสนิทของทิดแย้มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในฐานะตัวกลางที่โอนเงินจากทิดแย้มไปยังสีกาเกณฑ์ โดยผู้สื่อข่าวถามอดีตมหาเอกพจน์ว่า ตอนนี้ยังนับถือทิดแย้มอยู่หรือไม่ มหาเอกพจน์ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาในคดีการพนัน และได้ลาสิกขาไปก่อนหน้านี้ ตอบแบบไม่อ้ำอึ้งและไม่ต้องหยุดคิดว่า ก็ต้องตัวใครตัวมันครับ วกกลับไปดูกรณีของบักแมว เมื่อไม่ได้บวชเป็นบรรพชิตหรือเป็นพระภิกษุสงฆ์เหมือนทิดแย้ม เพียงเป็นแค่ฆราวาสผู้นับถือศาสนาพุทธ มีศีลกำกับอยู่ห้าข้อ เมื่อถูกจับได้ไล่ทันว่าทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ เบียดบังทรัพย์สมบัติและงบประมาณของแผ่นดินไปเข้ากระเป๋าตนเอง ก็แค่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของบ้านเมืองเท่านั้น ไม่ต้องถูกจับสึกเช่นทิดแย้ม บักแมวโชคดีกว่าทิดแย้ม พอถูกดำเนินคดีก็หนีและมีข้าทาสคนสนิทที่ทอดตัวรับใช้ ขณะมีอำนาจยังยอมสวามิภักดิ์ ต่างจากทิดแย้มยังไม่ทันไร ทิดเอกพจน์อดีตพระคนสนิทก็ชิ่งเอาตัวรอดบอกตัวใครตัวมันทันที ดังนั้นเมื่อบักแมวหนีคดีหนีโทษไปเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างแดน จึงไม่มีใครกล้าไปจับตัวมาดำเนินคดี ปล่อยให้หนีลอยนวลบินโฉบไปโฉบมาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแถวประเทศเพื่อนบ้านรอบๆประเทศไทยกว่า สิบห้า ปี ก่อนจะขอกลับเข้ามารับโทษ แล้วก็โกงการติดคุกต่อ โดยมีข้าทาสบริวารสังกัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นผู้เอื้อประโยชน์ แต่เพราะด้วยเหตุที่บักแมวถ้าเป็นบรรพชิตก็ต้องบอกว่าอวดอุตริมนุสธรรม หลงเงาคิดว่าตัวเองมีอำนาจคับฟ้า จึงเดินสะดุดขาตนเอง และส่งผลให้เวลานี้อาจจะต้องกลับเข้าไปติดคุกจริงๆอีกรอบ ส่วนบรรดาข้าทาสบริวารที่ยอมทอดตัวรับใช้ก็เห็นทีว่าจะไม่รอดคุกด้วยเช่นกัน อดใจรอดูนับจากนี้ไปอีกไม่ถึง สิบห้า วัน ว่าคุณสมศักดิ์แกจะดิ้นอย่างไร หลังจากตั้งสิบขุนพลขึ้นมาคุยมติแพทยสภา เพราะคุณสมศักดิ์แกใจไม่เด็ดเหมือนอดีตมหาเอกพจน์ ที่จะกล้าพูดว่า ก็ตัวใครตัวมันครับนายใหญ่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty